สวัสดีครับทุกคนผมเมฆนะก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมารวมช็อตโชว์เทพนะครับผมเป็นช็อตโชว์เทพแบบ Vtuber นะก็เป็นคลิปเก่าๆในช่องนี้แหละผมจะเอามาเฉพาะช็อตเฟี้ยวๆนะครับแล้วก็ มารวมเป็นคลิปนี้เลย ก็แต่ละช็อตเนี่ยบอกเลย หมดโล <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบช็อตไหนเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมว่าเออเราชอบช็อตเดียวกันหรือเปล่า นะครับ ก็แค่นี้แหละนะไปดูคลิปเลยดีกว่าครับ
เดินผิด ไม่น่าวิ่งเข้าไปเลย อุ้ย Tanjiro
ไหน
เขาเอาว่ะ เริ่มเดือด
อุ้ยอุ้ยมีคนมามีคนมา
หรือหรือวันหลังเรามานัดกันเล่นวันเสาร์ไหมคุณจิรุ
ได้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  อุ้ย
เอาว่ายืนหล่อเลยอ่ะยืนหล่อเลยอ่ะ
เฮ้ย คุณเกินปุยปุย เกินปุยจริง
ขอบคุณค่ะที่ช่วยกู้ศักดิ์ศรีพวกเราสองคนตอนแรกกะโดนย้ำแล้ว
เกินปุยเกินปุย จริงจริงจริงเก่งเก่งเก่ง โอ้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้นต้นเกมเรานี่คืออะไรก็ไม่รู้ เว้ เขาเก่งจริง
หล่อเลยอ่ะช็อตเมื่อกี้หล่อเลย เอา
ขอบคุณคุณลาเนียเหมือนกันแบบว่าจากตอนแรกที่แบบว่า
俺はキリト、剣士キリトだ。ここで負けられないんだ。おお、それじゃ足りないな。
ลุ้นมาก
俺の愚かさ。おお。
ずっと探してる探してる未来を知ってくきっとまだまだ届かない夜めない僕らの歌を辿ってきてんだ。続いてく未来を探してる探してる未来を知ってくきっとまだ
อ้ายอ้ายไม่มีป้อมนี่ อ้า นึกว่ามีป้อมนึกว่ามีป้อมเสียดาย ตัวที่ใช้ skill ตีป้อมได้เท่าที่รู้มีโอเมก้ามั้งครับ ใช่โอเมก้าตีป้อมได้แล้วมันจะ stun ป้อมได้ด้วยใช่ไหมจำได้จำได้วู้ สุดยอดไปเลยค่ะเพื่อนๆว้าวจบได้นะเนี่ยว้าวเย้ หรือเปล่าจะจบไหมจะจบไหมนะ จะจบหรือเปล่า จะจบไหมนะจะจบหรือเปล่า อีกนิดเดียวสู้เขาโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเย้ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่แบกครับ คะแนนชนะต่อเนื่องสี่ครั้งและคะแนนเป็นลำดับที่สี่ของเกมครับ และแน่นอนว่าคนที่แบกหนูในครั้งนี้จะเป็นใครก็จริงๆทุกคนก็ช่วยกันแบกหนูแหละแต่ว่า เอ็ม วี พี ในเทอมนี้ใช่ไหมในตาเนี้ยค่ะก็คือคุณพี่ชายของหนูเพราะหนูคือน้องเนสโกะ <laughs> ก็คือคุณทันจิโร่นะคะก็ขอบคุณคุณ Kumo ฉบับปรับปรุงนะคะที่แบบว่าเข้ามาเล่นด้วยกันแล้วก็ขอบคุณคุณโตโร่นะคะคุณ คะแนนชนะต่อเนื่องสี่ครั้งและคะแนนเป็นลำดับที่สี่ของเกมครับ
An ally has been defeated.
ไม่นะ เนี่ยก็เติมไม่ไหวเนี่ยเติมไม่ไหว สวย เฮ้ย เพื่อนเถื่อนจะจัดเถื่อนไปเป้า <laughs> สวย เก่งมากทุกคน
人もたやすく手放しちゃちな思いなどない。嘘が嘘だと片付けられない僕らには夢見心地なこの鳥かごは似合っちゃいない。望まぬ終わりを望まぬままなら旅もここで終わっちゃいないんだ。
ไปเลยสู้เขาอันเลน สวยชิวตอนนี้จริงเพื่อนแบกเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เนี่ยเดินชิว
It. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around.
ไหวเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบนกำลังเดือด เฮ้ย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 สวย ฉันว่าไม่ต้องไปช่วยละ เก่งมาก โอ้ โอเคชนะละถ้าถ้าตัวนั้นชนะยังไงป้อมก็แตกแตกแตก
And it's got me so fixated, and I'm not the type to wait around. I've never hesitated, but she's got me captivated. So the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body.
เราก็เคลียร์มินเนี่ยนเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวย สวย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  อ้า โอเค อ้าสวยสวยสวยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สวยมากพี่น้อง เฮ้ย อ้าว นี่มันคือยามินเนียน ดอทคอม เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ ฉัน ฉันไม่คน ฉัน ฉันคำนวณมาหมดแล้วจ้ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่จริงๆก็คือรู้แต่คือเข้าใจว่าคือสมองมันประมวลผลเร็วเกินฉันเลยไม่รู้และไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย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  ชี้
I heard you like to stay
กลับบ้านก็ได้
I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah, they say she's too hot, they say she's too cold.
เฮ้ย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 อะ อะไรอะไรทำอะไรสะกิดเราทำไม สะกิดเราทำไม โอ้ยกลับบ้านแล้ว
An ally has been defeated. Enemy double kill.
Enemy triple kill.
อ๋อไม่นะ
Dominating.
ไม่ปล่อยเลยวะ อ๋อไม่นะ เราไปต่อไม่ได้ My god เรียบร้อย เจอแล้วเนี่ย <laughs> เจอแล้วเนี่ย
An enemy has been defeated.
あなたと見たいと思いました。
You have defeated an enemy. Double kill. Has destroyed a tower.
悪いけど全部が飯の種だからいっそもう簡単でも淡々と白く真っ道を隠してたって完璧はない。何度避けたって傷んだりしない。非難批判のさ乱れ。そうですか、じゃあもういいから全員黙れ。真夜中以外でも
Dominating.
คิวก๊อต คิวก๊อต นายโดนแน่ นายจะต้องโดนแน่ เป็นไงเป็นไงเป็นไงอ้าว เขาโผล่มาจากไหนอะคะระวังนะคะพวกเพื่อนผมจ้องจะเล่นคุณมาสิมาสิเออ อ้า ยังเยอะ <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณราชานะ ตาไหลสไลด์สายุมายังเจ็บปวดนะทุกคน <laughs>
Legendary! Double kill! Ultimate! Triple kill!